ครับ เพื่ <coughs> อความมั่นใจนะครับ เรามาทดสอบ Glock 42 โดยที่ ต่อ ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ใช้กับปืนจริงนะครับผมเคยมีปัญหาว่าพอใส่เข้าไปแล้วยิงแม็กก็จะหลุดนะครับ วันนี้เรามาทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ โยกเลยกล้อง เอาละครับเรามาดูนะครับ ทดสอบความเร็วไปด้วยนะครับ ว่ามันจะหลุดไหม ฟู่อย่างนี้นะครับ มันจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับถ้าหากว่า เราไม่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือของเดิมๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาทดสอบยิงด้วยตัวไม่ใส่ตัวเสริมนะครับ สบายมากนะครับ ความเร็วตอนนี้ได้265 265ครับ ยิงได้สบาย258ใส่มาหมดลูกนะครับ อันนี้ไม่ใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาขัดนะครับ มาขัดไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับขัดให้มันบางลงไปนะ แล้วก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปขัดก่อนนะครับ เอาละครับผมขัดไปพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับมีระยะห่างพอสมควรนะครับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ายิงแล้วมันจะแก๊สฟู่หรือจะหลุดไหมนะครับ ลองดูนะครับ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเลยนะครับ ดีขึ้นมากเลยนะครับไม่หลุดเลยนะครับ ตามที่คุณอานนท์แนะนำนะครับ ลูกไม่ทันหมด นะครับ42มันก็จะฝืดๆอย่างนี้นะครับเพราะไม่ค่อยได้ยิงนะครับ ได้ครับไม่หลุดนะครับ เอาละฮะไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเอาอันที่ไม่ขัดใส่ลองดูนะครับ <coughs> ครับอันนี้ไม่ได้ขัดนะครับไม่ได้ขัดให้บางนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันจะฟู่ไหมนะครับ เนี่ยฟู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ต้องขัดนะครับนอกจากฟู่แล้วแม็กก็ทำท่าจะหลุดด้วยนะครับ ต้องไปขัดให้มันเท่ากันนะครับ มันถึงจะใช้ได้ตัวนี้ใส่กระเสริมเข้าไปดูแล้วมันสวยดีนะครับ ทดสอบอีกทีนะครับตัวนี้ตัวที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปกลับที่เหมือนเดิมนะครับ มาทดสอบดูนะครับ บังไว้หน่อยนะครับ จะใช้ได้ไหมนะครับ เติมแก๊สเรียบร้อย มันยังไม่ขึ้นนกเลยนะครับ ใช้ได้ครับไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นต้องขัดนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อมาเสริมตัวนี้นะครับต้องขัดให้มันบางลงไปนิดนึงนะครับมันก็ อาจจะทำให้สวยดีแล้วก็ถนัดมือด้วยไม่หลุดด้วยเพราะว่าด้ามของ Glock 42นี่มันจะเล็กมาก ได้นะครับ ไม่หลุดนะครับกระสุนหมดเลยนะครับก็รู้สึกว่า จะต้องขัดเหมือนที่คุณอานนท์ได้แนะนำเอาไว้นะครับ เอาละครับตอนนี้ขัดมาเรียบร้อยแล้วก็ทั้งสองอันที่สองนะครับ มาทดสอบกันดูนะครับว่าเมื่อขัดแล้วที่กียิงแล้วแก๊สฟู่เมื่อสักครู่นะ มันจะฟู่อีกไหมนะครับ ไปวางปืนตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับใส่ลูกเรียบร้อยใส่แก๊สเรียบร้อยนะครับ Glock 42นะครับ ลองดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมฟู่ไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่ฟู่นะครับใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยใช้ได้เลยแสดงว่าต้องขัดนะครับอย่างที่ตามที่คุณอานนท์แนะนำนะครับ เรียบร้อยนะครับ เยี่ยมมากนะครับ ขัดออกไปนะครับ ใช้ได้เลยครับหมดกระสุนเลยนะครับ ผมใช้กระดาษทรายที่ขัดก็ตัวแรกที่ หยาบสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเบอร์ P84 นะครับ ผิวจะหยาบนะครับจะหยาบ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ P604 นะครับละเอียดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อ ลบรอยนะครับที่ขัดลงไปนะครับเพื่อนเพื่อนลองดูนะครับ ถ้าหากว่าซื้อไอ้ตัวเสริมนี้เข้ามานะครับก็ลองขัดนะครับถ้าใครยิงแล้วนะครับลูกมันฟู่ออกไปนะครับให้ขัดได้หน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะใช้ได้ตามที่คุณอานนท์แนะนำครับยังไงต้องขอบคุณคุณอานนท์มากๆนะครับ ที่ แนะนำให้ใส่ตัวนี้นะครับซื้อมาจาก อะไรนะวันนั้นน่ะ โดยผมให้คุณวิสิตซื้อให้นะครับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็รู้สึกว่าจะประมาณสัก200กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับทั้ง2ตัวนะครับลองซื้อมาใช้ดูนะครับเพื่อนๆครับใส่แล้วมันสวยดีนะครับ Glock 42ครับด้วยความขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ